สวยต้องสวยต้องสวย
สวยสวย
สวยสวยเขาสวย
ฮะ
สวย
สวยได้ไงล่ะเขาแต่งมาขนาดนี้จงกระเบน
เขาสวย
โอ้โหขุนหมื่นเลย
เขาสวยเขาสวย
ไปโชว์ตัวหน้าเวทีหน่อยสิ เร็ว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 แม่เขาอยากเห็นเร็วเร็ว นี่ เขามาร้องเพลงเวทีดึงไงเจอกันพอดี
ต้นตาลนะคะ เขามาร้องเพลงเวทีนู้นเขาเป็นนักร้องประกวดแล้วเดี๋ยวนี้ประกวดอยู่เวทีฝั่ง
ก็เลยคุยกับเจ๊ต้นตาลว่าเอ้ยพี่ เดี๋ยวเราร่วมมือกันปักตะไคร้ดีกว่า เป็นไงละฝนหยุดเลยอ่ะ เอามาให้ฉันเหรอ เอามาแลก
เอามาแลก
งั้นกลับไปที่เลย ขอบคุณครับถ่ายรูป แต่งกับฉันดูจืดไปเลยอะ
แม่รัตนา200จ้าขอบคุณนะคะ
ขอพระทัยดีครับ
ผีเสื้อแม่ผีเสื้อแม่ทองพรนะคะฝากแม่ฮายา
แต่งคนอื่นห้ามทำมืออย่างนี้แต่งคนอื่นห้ามทำมืออย่างนี้ไม่ได้ อ่ะไปกันต่อจ้า
ต้นตาลไม้ทองคำนะคะ น้องไม้เวทีมันจะมีเวทีประกวดร้องเพลงอยู่ทางโน้น
ทำไมไม่ไป อยู่อเม
อยู่อเม
ริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอนิโกรฮัลโหลเซโกดบา
ไดโนเสาร์เปลี่ยนหน้า
ไปทิ้งคุณนายเสียดายนางร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโซเขาบังกะโลหาผัวคนไทย
เพลงที่ 3นะคะ
โอ้ยบอกแล้ว
แม่หวานโอกันโน่นะคะ 200นะคะขอบคุณนะคะ
มีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นแม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจหนุ่มงามนามนบอกคนทักไทยเป็นผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป
200 แม่ติ๋ม 300นะคะขอบคุณค่ะ 300
อยู่อเม ริกา แม่แม่มปรากลับมาทำไมเล่าเธอ สงครามหน้าจำฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไมขอบคุณครับสุดหล่อ ถ่ายรูปไหมเนี่ยมาถ่ายรูปก่อนเร็ว นี่เร็ว มองแม่มองแม่ โอ้ยบอกแล้วมาฟัง ที่ผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ย อยากกินหมูแฮมอยากเป็นแม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจและอีนางน้ำมนต์บ่ควรพักไทยที่ปวดที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่มปลากลับมาทำไมเล่าเธอ สงครามน่าจังฝรั่งมาทิ้งแควนเธอไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณแม่สุนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ